จากการที่ตัวแทนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ทั้งครูวิทยาศาสตร์ ครูเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้เข้าร่วมอบรมตามโครงการการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนระดับมัธยมศึกษานะคะ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น นั้นนะคะ ทางโรงเรียนได้ประชุมร่วมกันทั้งผู้บริหาร และครูผู้สอนเพื่อร่วมกันวางแผนนะคะในการจัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนโรงเรียนน้ำพองศึกษา ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยโรงเรียนได้นำกระบวนการการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง ลงสู่วิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้หรือ ไอ เอส หนึ่ง นะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ซึ่งเราได้บูรณาการทั้งความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงคณิตศาสตร์และศิลปะเข้าด้วยกันค่ะ ก็เราจะนำเครื่องมือประเมินทักษะการคิดของผู้เรียนนะคะ มาประเมินผู้เรียนเพื่อให้เราทราบว่าผู้เรียนเนี่ยมีระดับการคิดอยู่ในระดับไหนนะคะ เพื่อครูผู้สอนจะได้นำมาออกแบบวิธีการสื่อสาร การถ่ายทอด จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เหมาะสมกับผู้เรียน
น้ำมานี่ มันก็จะไหลขึ้นจุบ ไหลขึ้นไป <laughs> ไหลขึ้นไปตามไปเลี้ยง ต้นไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะคะนี่คือตรง กระจายน้ำไปเรื่อยๆตรงนี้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 
ขั้นตอนนี้นักเรียนจะลงพื้นที่ สำรวจชุมชนของตนเองนะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน นักเรียนเนี่ยจะพบเจอประเด็นปัญหาในชุมชนของเขานะคะ ที่อยากจะเรียนรู้และแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองค่ะ จากการที่นักเรียนนะคะลงพื้นที่แล้วกลับมาที่ห้องเรียน ร่วมวิเคราะห์ปัญหา นักเรียนส่วนมากสนใจในประเด็นปัญหาเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ ก็คือพื้นที่ส่วนใหญ่ในชุมชนเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ขาดแคลนน้ำ ขาดแรงงาน ค่าจ้างแรงงานค่อนข้างสูง ส่งผลให้ต้นทุนในการทำการเกษตรเนี่ยสูงไปด้วย เขาจึงมีวิธีคิดว่าจะทำอย่างไรนะคะ ให้การทำเกษตรในชุมชนเนี่ยของเราจะใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แรงคนให้น้อยลง โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ
สถานที่ ทุ่งนา สวนมะนาว สวนยาง ป่าอ้อย คลองน้ำ สวนข้าวโพด อาชีพ ชาวนา แม่ค้ามะนาว ชาวสวน
ปลูกพริก อ่าเยี่ยมนะครับ มีพอเพียงมีเรียบง่ายทำนาทำสวนทำไร่กักเก็บน้ำรายได้น้อย ประสบปัญหาภัยภัยแล้งประสบปัญหาภัยแล้งในกลุ่มไหนเขียน จำได้ไหมเยี่ยมมากครับ
หลังจากที่พวกเราได้สำรวจชุมชนแล้วนะคะ จึงพบว่าในชุมชนของเราพื้นที่ส่วนมากเป็นพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ ซึ่งมักจะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะ และขาดแคลนแรงงานด้านการเกษตรกรรมค่ะ เราจึงมีแนวคิดว่าอยากจะหาวิธีการทำอย่างไร เพื่อให้ใช้น้ำในการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้คนน้อยลง และเราคิดว่าถ้าทำอย่างนี้จะทำให้ลดต้นทุนในการผลิต ด้านเกษตรกรรมลดลง เราจึงคิดที่จะศึกษาระบบสมาร์ทฟาร์ม ทดลองสร้าง ใช้งานในโรงเรียนก่อน หากสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมาย สมาร์ทฟาร์มของเราจะเป็นต้นแบบนวัตกรรมชุมชนต่อไป
ค่ะเมื่อได้ประเด็นปัญหาแล้วจากความสนใจของผู้เรียนนะคะครูผู้สอนจะร่วมกันวางแผนนะคะแล้วก็ออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะโดยที่ครูเนี่ยจะมีบทบาทเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้หรือ facilitator ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาเป็นสมาร์ทฟาร์มได้นั้นนะครับ ยังมีเรื่องที่เราต้องศึกษาค้นคว้าอีกหลายเรื่อง เช่น ค่าความเป็นกรดด่างของดิน ว่าจะมีความสัมพันธ์กับชนิดพืชหรือไม่ การคำนวณหาพื้นที่แปลงเพาะปลูก องค์ประกอบต่างๆของสมาร์ทฟาร์ม การโปรแกรมหรือ coding ไมโครคอนโทรลเลอร์สำหรับควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำ เซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นในอากาศ ตรวจวัดความชื้นในดิน ระบบแสงสว่างในโรงเรือน ศิลปะในการออกแบบผลงาน ทักษะการค้นคว้า ทักษะการนำเสนอผลงานสู่ชุมชนเป็นต้น
ค่ะเมื่อนักเรียนนะคะได้แนวคิดวิธีการหรือนวัตกรรมที่ใช้นะคะในการแก้ปัญหาในในเรื่องที่เขาสนใจแล้วนะคะต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้องค์ความรู้ที่จำเป็นนะคะสำหรับการสร้างโครงงานนวัตกรรมของเขาต่อไปค่ะ